สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้เป็นป่าอิสานใต้นะครับ สุรินทร์นะครับอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็เป็น ดิน เรียบๆนะครับ ดินลูกรังนะครับ ลูกรังหินนะครับพิกัดอยู่ที่อำเภอปราสาทสุรินทร์นะครับ ก็ จุดตรงนี้ก็เป็นหัวไร่ปลายนาของผมเองนะครับ ไม้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม้ ที่ ใช้ประโยชน์ ได้บ้างนะครับ พวกไม้แดงนะครับ แต่ก็เหลือไม่กี่ต้นนะครับ โซนตรงนี้นะครับ ก็มีไม้ ติ้วนะครับ แล้วก็ ไม้รังนะครับ ไม้รังไอ้ที่เห็ดงอกเยอะๆนะครับ แล้วก็ส่วนด้านล่างก็จะเป็น ปรงป่านะครับ ต้นปรงป่านะครับ ผมมาถ่ายตรงนี้ให้ดูนะครับนะครับ ก็มี หลายต้นอยู่นะครับ อันนี้ไม้น้ำนะครับ อันนี้เป็นติ้วนะครับ ติ้วนี่เยอะเลยนะครับ อันนั้นก็จะเป็นปรงป่านะครับ แล้วก็จะมีงิ้วนะครับ ด้านล่างก็จะเป็น กระเจียวนะครับ พี่น้อง กระเจียวขาวนะครับ แถวนี้นะครับ ของผมเนี่ยยังเหลือเยอะเลยนะครับ ขออนุรักษ์ไว้นะครับ ไม่ให้ขุดนะครับ อันนี้กระเจียวครับพี่น้องครับ นั่นก็กระเจียวนะครับ อันนี้กระเจียวนะครับ ส่วนอันนี้เป็นหญ้ากินีนะครับ หญ้ากินีที่ผมเอามาปลูกไว้นะครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็จะ สลับแบบนี้นะครับ เพื่อให้วัว เราได้มุดมา กินนะครับ ในช่วง หน้าฝนนะครับ พี่น้องครับ เราก็ใช้ประโยชน์แทรกๆไปนะครับอันนั้นปรงนะครับ ส่วนนี้ไม้หนามนะครับ ภาษาเขมรเขาเรียกปลาสะเอิดนะครับ เวลาจะติดแล้วก็เหนียวเกาะเสื้อนะครับ ที่เราเวลา เราเดินป่าเดินหาเห็ดนะครับ นะครับ ใครรู้จักบ้างครับ ขออภัยนะครับ ผมไทย เร็วไปนิดนึงนะครับ ก็ยืนยันเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นเข็มป่านะครับนะ เข็มแดงนะครับ เข็มใหญ่ ส่วนนี้ก็จะเป็นกระทกรกนะครับ กระทกรก กระทกรกที่เขาเอามาจิ้มกับน้ำพริกนะครับ น้ำพริกกบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นที่เขาเอาไปทำรังไหมนะครับ ภาษาเขมรเขาเรียกเขมียนะครับภาษาไทยผมไม่รู้จักนะครับ ต้นที่แมลงทับมันชอบกินนะครับชอบกินชอบอยู่นะครับเนี่ยแมลงทับจะอยู่ต้นนี้แหละครับเนี่ย อันนี้ก็เป็นอินทนินนะครับพี่น้องครับ อันนี้ก็จะเป็นปักเล็บแมวนะครับนะ ส่งให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ก็ เราก็ใช้ประโยชน์ไปนะครับ ส่วนป่าเขาก็ทำหน้าที่ของเขานะครับ ทักทายพี่น้องประมาณนี้ครับขออนุญาตไปทำงานก่อนนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ